เป่าเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนแรกครับกรีดยางตอนแรกครับมัน ความมืออื่นมาว่าง กรีดตอนแรกออกเก่าแล้วครับ อากาศหนาว ว่าหนานี่
ไล่ ไล่ดี
เพราะว่า มื้ออื่นมาว่างมื้ออื่นจะไปเป็นพราน
มื้อนี้เป็นคนกรีดยาง
เหมือนนี่เป็นคนกรีดยางอยู่ นี่ขีดปวกขึ้นไรจ้ะ
ยับยับขึ้นรถกระโป อย่ามันล่มดึกๆ
มีร่มอยู่ ชักเสียนจะไปชักเลยคือ ครับชักข้อตำแหน่งตำแหน่งพ่อ จะมีหนึ่งตะวัดออกมา กรีดยางอยู่ ช่วงนี้อากาศเย็นกรีดได้ ตอนแรกช่วง สี่โมงห้าโมง กรีดได้ครับอากาศเปลี่ยนแล้วอากาศหนาวภาคอีสานเรา เพราะว่ายามมื้อเช้า มันหนาวแรง หนาวก็บ่กรีดคือเก่าแล้วครับแต่ว่ามื้ออื่นผมบ่ว่างซื่อดอก บ่ต้องกรีดหนาหรอกครับ อืม บางซ้ำนี่ มันมันย่างไหลรถ นี่ก็มันปีนปีนลังกานั่น
เพิ่นชวนน้ำยางให้เพิ่นเบิ่งน้ำยาง
ตัวนี้น่าตาย จะไปหามันเสียเวลาอย่างแพง กรีดหงายมีดเลย
อ้าว เป็นจั่งซั้นบัด บ่เคย
ที่กรีดยางหน้าตาย
บ่เคยเห็น
งานนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้ตัวนี้แหละครับมันมืดแล้วกล้องจะบ่ชัดครับ ขอตะมีน้ำคม ฝากเป็นกำลังใจครับผมสวัสดีครับ